เอาเลยครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กแว่นแล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม Home Sweet Home Online เช่นเคยนะครับวันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวเจ้าคามิโกะที่ถูก buff มาใหม่แบบโหดมากๆก็คือเป็นสายโซนที่เก่งมากๆและเก่งที่สุดเลยเพราะว่ามันเป็นตัวเดียวที่สามารถโซนได้นั่นเองนะครับล้อเล่นลาตีก็สามารถโซนได้นะครับแต่ว่าคามิโกะเนี่ยก็สามารถโซนได้เก่งเช่นกันตัวเจ้าคามิโกะก็ถูก buff มานานพอสมควรแล้วนะครับก็เพิ่งได้มีเวลามานั่งเล่นเนาะการที่เขาจะเป็นผีโซนได้ที่ดีที่สุดเลยแหละคือ1 skill ของเขาเนี่ยเป็นการพังแท่นพิธีแล้วก็ความคืบหน้าจะค่อยๆลด 0.5% ต่อวินาทีนะครับรวมถึง skill คามิโกะโทรัปปุเนี่ยที่ได้การ buff มาแบบโหดมากนะครับคือสร้างความเสียหาย 15 หน่วยใช้เวลาวางกับดัก 1.5 วินาทีและก็ใช้เวลาดิ้น 5 วินาทีนะครับ 20 วินาทีในการเติมกับดักเนี่ยคือแบบมันเร็วมากๆเรามา combo กับสารมืดเนี่ยคือเราจะมีแถบได้แบบว่าแทบจะไม่อั้นเลยถ้าสมมติว่าฝั่งผู้มาเยือนไม่มาพังแถบเราเลยเนี่ยเรียกได้ว่าเรามีแถบแทบจะทั้ง map เลยนะเพราะว่าแถบเนี่ยเราสามารถวางได้ไม่จำกัด แต่เราเนี่ยจะถือได้แค่3อันนะครับสูงสุดนั่นเองตัวทางด้านของฝั่งผู้มาเยือนก็สามารถทำลายกับดักได้ใช้เวลา6วินาทีนะครับจะไม่สามารถ99หลอดไว้ได้เหมือนแต่ก่อนแล้วก็วันนี้จะมาเล่นคามิโกะสายที่ว่าเป็นสายโซนนะครับจะไม่เอาคามิโกะมาไล่สุดนะเพราะว่าถ้าไล่สุดเนี่ยจะไม่เก่งนะครับจะไม่ดึงประสิทธิภาพของตัวละครได้มากเราไปดูกันว่าคามิโกะสายโซนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมก็เข้าไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าครับผม อ้าวเราวิสเซนดาวอีกแล้วครับผมรอบนี้เนี่ยผมเปลี่ยนแผนการเล่นนิดนึงเนาะก็จะใส่เป็น perk ของศาสตร์มืดหมวกกันน็อกนะครับแล้วก็นักล่าสัญชาตญาณนะครับเรียกสลับกันแล้วกูคือด้วยความที่เราเนี่ยจะเล่นสาย โซนอยู่แล้วอ่ะคือเกมช้า เราก็เลยว่าคือเรามียาสั่งในการแบบทำลาย สิ่งกีดขวางได้เร็ว ประมาณเนี้ยผมคิดว่าจริงๆไม่ต้องมี Poltergeist ก็ได้นะถ้าเราจะเล่นสายนี้ แต่ถ้าเราใส่ Poltergeist มาก็จะเป็นคามิโกะ phase อะไรอย่างงี้นะ น่าจะคุ้มอยู่อันนี้ก็ เคลียร์ได้ไวเท่าๆกับ Poltergeist เลยนะครับ ก็ถือว่าดีอยู่ cooldown ก็ เล็กๆน้อยๆด้วย ไม่นานเกินไป โอเคแต่เราไล่พังข้างบนให้หมดก่อน แล้วมาถึงพันแต่สินคู่หม่งเลยแต่สินกระตันออก น้องๆดูดิ เกินไป พออาจจะเป็นลูกรักของเกมนี้แล้ว กระตันออกแต่ไม้แรก ระยะสั่งผม cooldown เสร็จแล้วเหรอฮะมัน bug เหรอฮะทำไม ผมไม่ติด cooldown เลยเหรอมันหมดปุ๊บผมใช้ได้ต่อเลยเหรอวะ อันนี้ผมไม่รู้นะ โอเคแท่นขวาเต็กกันแล้วผมขออนุญาต ไล่วางแถบด้านล่างเลยครับ เรามีศาสตร์มืดเราไม่ต้องกลัวนะครับเรามีแถบเท่าไหร่วางให้หมดเลยครับ แล้วมันมาแกะแล้วไง ก็ขอไล่ศพแรกก่อนแล้วกัน ปิดทางออกเลย โอเคเหมือนรูประตูเนี่ยก็จะเคลียร์ไปได้ประมาณหนึ่งแล้วแล้วมันมานั่งแอบอะไรตรงนี้มานั่งแอบอะไรตรงนี้ กด curse ไล่เลยครับ จะไปไหนจ๊ะ ดูลายวิ่งกันก่อนอ้าวมูด ตรงนี้ผมก็สวบกลับมาเอาไปอีกหนึ่งแผล จะไปไหนจ๊ะ สวนเลิกจะสวน เอ้ย hitbox มันก็สั้นไปไหม ไปเลย ไอ้นี่สายเป ตรงนี้ตรวจสองเลยครับเนี่ย หรือเปล่า โอ้เสียได้ออฟเลยครับเมื่อกี้ทำหายไปแล้วฉีกไปนู่นแล้วด้วย พังแท่นขวาไปก่อนนะไล่ พังแท่นบ้างเพราะเราจะเล่นสายโซนอยู่แล้วนะ ปิดลายเลยครับอ้าวยอมโดน แล้วเราก็ตีครับ เจ็บแล้ว เอาตายเลย ตีสามทีตายพอเลยนะครับ มีคนนั่งแกะแถบอยู่ อ้าวแกะไม่ทันอย่างนี้ก็ว้าวุ่นเลยดิ กด curse ใช้ผม อันนี้โมลิรันหรือเปล่า เฮ้ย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  ยังน้อง ยังก่อน มานี่บีบลายเลยครับยังไงก็ต้องวิ่งมาหาเราครับ ยังไงก็ต้องวิ่งมาหาเราครับถ้าไม่วิ่งมาก็จะ เอายังไงเอายังไงกูโลกแล้ว เอาผมก็ต้องวิ่งออกครับ ยังไงซะเขาก็ต้องวิ่งเข้าไปอยู่ดีเห็นไหม คือมันเป็นการบีบลายที่แบบว่าดี ดีมากๆ เอ้าใครแปะยันตรงนั้นน่ะไอออฟ ปิดเลย โซนนิดนึง คนเราก็ต้องโซนกันบ้าง ไล่กระจายแผลไปนะครับตอนนี้ให้เขาแบบว่าวาวุ่นกันหน่อย2แผลแล้ว วางแถบใหม่ กระดาษนี้เนี่ยแถบเนี่ยไม่ค่อยช่วยเลือกการโซนแท่นเท่าไหร่นะผมว่าเราควรไปไล่สุดดีกว่านะ โอเคเรามาไล่ลายนี้ครับเขาจะได้ไม่ต้องมุด ขออนุญาตเลยตี ผมว่าผมควรเก็บนิพาให้ตายขาดไปกับคนหนึ่ง ในเวลานี้ ในตอนนี้ เขาจะวิ่งไปไหน บีบลาย นี่เน่ คือตัวละครมันไม่เน้นไล่สุดนะมันเน้นแบบว่าโซนตีแผลฟรี เรื่อยๆครับ มันไล่สุดเนี่ยมันตัวมันจะไล่ยากครับอย่างที่เห็นกันเลยเห็นป่ะสองเครื่องนั้นนะ อันนี้คือผมแบบ แวะนิดเดียวเองนะเนี่ย เขาไวกันมากเลยครับ แต่ว่าเขาก็ไม่มีเวลาไปนั่งหายาเนาะ เราก็ไล่ได้ครับ โซนๆนิดนึง อยากจะเซโม เจนวันฮิตนะ ก็วิ่งจากหน้าบ้านมาก็สวนได้ ตอนนี้คือปล่อยให้แท่นมันลดไปเขาน่าจะหายากันแล้วจังหวะนี้เนี่ยต้องรีบหาคนครับออฟเหรอ ออฟด้านล่างติดแถบครับ ผมว่าลงไปเซตแถบด้านล่างก็ดีเหมือนกันนะตอนนี้ เหมือนออฟจะพยายามขึ้นมาตรวจ ได้ครับปิดลายมันเลยครับ ปิดลายมันอันนี้หนึ่งอันครับ เราไปไล่มันแบบว่าเผื่อมันจะเข้ามาอีก ทวิชาก็น่าจะวันฮิตนะครับ โอเคสวยเลยตอนนี้คนเจ็บอยู่ในมือผม2คนแล้วผมกดใจเคิร์นไม่ได้ฮัลโหลผู้พัฒนาโทรหา GM ด่วนผมกดใจเคิร์นไม่ได้อะไรวะ ผมกดใจเคิร์นไม่ได้จริงอ่ะเนี่ยผมกดคลิก ผมกด Q รัวๆแล้วเนี่ย อะไรอ่ะ โถ่ มันจะพยายาม ตั้งแท่นใหม่แล้วนะ ใจเคิร์นงี้ไม่ได้ก็ว้าวุ่นเลยดิ เนี่ยแป๊บเดียวแบบว่าแถบเราครบ3แล้วอะด้วยความที่เรามี สารมืดนะครับ โอเคพังเลย แต่การเล่นสายโซนก็จะน่าเบื่อหน่อยแต่ว่า มันเปอร์เซ็นต์ชนะมันก็สูงอะครับเพราะว่าถ้าเขาแบบประมาท เขาก็จะเสียแผลเยอะๆอย่างไอติมทวิชาคนเมื่อกี้เลยครับ มันประมาท มากด้วย แถบด้านล่างเต็มเลยปะดูแถบเราดิ แถบเราเยอะมาก เคลียร์ทางนี้โอเคผมก็ปิด แค่นั้นเห็นปะ คือเราปิดลายเขาจัดอะ ปิดตรงนี้ไว้เลยครับ ตอนนี้ก็ยังกดคำสาปไม่ได้เหมือนเดิม ถ้าผมไล่ทวิชาติตายขาดได้ก็จบเหมือนกันแต่เจนก็วันนี้เหมือนกันหันมาน้ำมนต์ ไม่วะ ผมนึกว่า stamina เขาจะหมดแล้วไง ดูสิว่าเขาจะไปทำอะไรกันต่อ ออฟมันอยู่ด้านบนหัวผมเนี่ย แค่ไม่ได้มีการมาแตะนะแสดงว่าน่าจะ หายากันแล้ว ทวิชั่นได้อยู่ใต้ดินแล้วเพราะว่า เสียงเจ็บออฟล่าสุดอยู่ด้านล่างทวิชั่นนั่งแกะแถบอยู่แน่ ไม่มีผิด ไงเล่าวิ่งเหยียบแถบกลัวเป็นไงเล่า แล้วทางมันแคบก็ต้องเดินดีๆหรือเปล่า Execute and Aura 2คนเลยครับ ตอนนี้เก็บออฟดีสุดครับแล้วก็เก็บเจนไว้คนท้าย ตำแหน่งเจนล่าสุดคืออยู่หลังห้องโอเค วางแถบไว้ตรงนี้1อัน ผมมาไล่ออฟได้เลยเนี่ย ออกไปยังไอ้นี่ชอบเนียนพุ่มด้วย กินน้ำไป วิ่งออกขวาไปนะ บีบลายไม่ได้ครับ อ้าวรอแปะยันงี้เหรอ อย่างงี้ก็สวยดิแกะแถบไม่เสร็จยังไงเพื่อน ขออนุญาตไม่ execute ครับ ไล่เลยครับ บีบขวาเลยครับ ยังไงซะก็ต้องออกมาใช่ไหมเพื่อน อุ้ยแล้วมันสาดน้ำมนต์แบบว่าดาวกระจายไง แล้วดวงดีมันติดแล้วผมหลบไง เอ้ยอย่า เอ้ยลำ โอเค ก็สำหรับคามิโกะนะครับเป็นตัวละครที่อย่างที่ผมว่านั่นแหละว่าเป็นสายโซนนะครับก็คือเน้นกระจายแผลฟรีแต่ถ้า เราโซนแท่นแล้วฝั่งของผู้มาเยือนไม่มาสวนเลยไม่สนใจแท่นเลยแสดงว่าเขากำลังหาของซึ่งเราต้องรีบฆ่าใครสักคนหนึ่งออกจากเกมไปให้ได้ก่อนและการที่เราโซนแบบนี้เนี่ยเขาหายาไม่ได้ เราได้แผลฟรีเรื่อยๆสุดท้ายแล้วเนี่ยคนก็จะเหลือ one hit เหลือ2ฮิตแล้วก็พอมาเจอเราเขาก็จะอยู่ในสภาพที่เป็นแบบนี้นะตามคลิปเลย ก็ มีประมาณนี้ผมสำหรับเจ้าคามิโกะนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด็กแว่นด้วยนะครับผมจะ10,000 sub แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมจะเป็นคลิปอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย